เราไปตามหาน้องนโมกันดีกว่า
เราไปตามหาน้องนโมน้องจีวรกันดีกว่า เฮ้ย มันจะเห็นแม่อายแวบๆนี่แม่อายนะครับ อันนี้เด็กๆหน้าตาเหมือนกันหมดเลย
คือหาน้องโมไม่เจอ
เด็กทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดเลย เจอแล้ว แต่ยังไม่เห็นหน้าเลยนะครับตอนนี้เด็กๆกำลังถ่ายรูปกันนะครับกับน้องนโมแล้วก็แม่อายนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่เป็นงานทำบุญใส่บาตรนะครับ ก่อนวันเข้าพรรษานะครับ ทางโรงเรียนก็จะจัดกิจกรรมให้ผู้ปกครองนะครับมาใส่บาตรร่วมกับนักเรียนนะครับ นี่น้องนโมนะครับ น้องนโมตอนอยู่โรงเรียนน่ารักหรือเปล่า จีวร เต้าจีวรเต้าจีวร เจ้าจีวร bye bye ครับเจ้าจีวรใส่ชุดนักเรียนน่ารักจังเลย ใส่บาตรกันหรือยังเนี่ย ประเพณีทำบุญตักบาตรก็เป็นประเพณีไทยที่ ดีงามนะครับก็ คุณยายมาร่วมด้วยนะครับคุณยายชอบงานบุญมากๆนะครับ นี่พี่วิก น้องนโมคนเก่งแล้วก็น้องจีวรนะครับกำลังเล่นอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะเนี่ย เล่นกับน้องจีวรต้องใช้จินตนาการหน่อยนะครับ พี่วิกกับน้องจีวรกำลังคุยอะไรกันไม่รู้นะครับ คุยกันรู้เรื่องได้ไงไม่รู้ นี่เป็นของที่คุณยายเตรียมมาใส่บาตรนะครับนี่จัดมาเป็นชุดเลยเป็นถุง7ถุงนะครับ7ชุดเตรียมมาตักบาตรวันนี้นะครับ นี่น้องจีกับพี่วิกนะครับ เอ้าเด็กๆเล่นอะไรกัน เข้าแถวเข้าแถวโอ้โรงเรียนนี้มีระเบียบมีวินัยมากน่ารักจริงๆเลย นี่นะครับน้องนโมจีวรถ่ายรูปกับแฟนคลับนะครับเพื่อนๆ เด็กๆกำลังเดินเรียงแถวกลับห้องนะครับ เด็กคนไหนที่ ตักบาตรเสร็จแล้วก็เดินเรียงแถวกลับห้องเรียนได้เลยนะครับ ยายนะโมจีวรกำลังรอที่จะใส่บาตรกันอยู่นะครับผม ยายกำลังสอนวิธีให้จีวรตักบาตรอยู่นะครับ
ตักบาตรเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะให้พรนะครับ คุณยายและพี่วิกก็ นั่งตั้งใจฟังรับพรอย่างดีเลยนะครับ เสร็จสิ้นพิธีการแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วขอบคุณครับ สวัสดีครับ